ความปลอดภัยทั้งนอกและในโรงเรียนอย่างนอกโรงเรียนเนี่ยจะสังเกตว่าช่วงนี้หรือช่วงก่อนหน้านี้ช่วงเปิดเทอมเนี่ยจะมีอาหารขนม
ถูกต้อง อา ครับ อา
มาขายเต็มหน้าโรงเรียนกันเลย
ครับ
อันนี้ต้องระวังเรื่องของขนมแปลกๆ
อืม
ขนมแปลกปลอมหรือที่มีสีสันมีฉลากที่มันแปลกๆนะฮะต้องมีการควบคุมดูแลให้ดี
ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเตือนไปไงเรื่องเจลลี่องุ่นเคียวโฮ
อ่า ครับ
ที่โอ้โหนิยมกันมากใน TikTok นะที่ว่าเอามาจิ้มฟันมาจิ้มมันก็แตกโบ๊ะแล้วก็เป็นองุ่นเป็นเจลลี่อะเนาะปรากฏว่ารั้วโรงเรียนเนี่ยหลายที่มากครับที่นำของแบบนี้มาขายแล้วก็บางทีเนี่ยทำมาจากถุงมือยางไงเอามาใส่กันแล้วคือของพวกนี้ครับมันไม่ได้มีฉลากอะที่ว่าจะตรวจสอบได้ว่าสารที่เอามาทำเจลลี่เนี่ยสีต่างๆที่มาใช้กลิ่นที่มาใช้เนี่ยเอามาจากไหนอย่างไรบ้างอันนี้อันตรายนะต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยนะครับพูดถึงอาหารการกิน
อ่า ครับ อืม ครับ อ่า ครับ อ่า
เดี๋ยวปิดท้ายช่วงนี้ประเด็นเป็นข่าวนะพาคุณผู้ชมไปหาของกินอร่อยๆกันบ้างแต่จะไปไกลสักนิดนึงนะ
อ่ะครับ
เผื่อใครไปเที่ยวนะครับซื้อฝากพวกเรากันด้วยนะฮะกับไอติมถังฟ้านะครับ20 รสชาติฮาซีฟนะครับกระแสดังที่เมืองยะลาเนี่ยเขาบอกว่าขายได้วันหนึ่งนะวันละกว่า500ถ้วยนะครับซึ่งทางเจ้าของร้านนะครับคือคุณอับดุลบารีอาลีลาเตะนะฮะและภรรยาครับเขาได้รังสรรค์ไอศครีมกะทิขึ้นมาเนี่ยคุณเนี่ยโอ้โหตักกันเนี่ยนะฮะให้กับผู้ที่ชื่นชอบนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเขามีหลายรสชาตินะปกติไอศครีมกะทิเราจะเจอแค่ไม่กี่รสชาติอันนี้เขามีสายเปรี้ยวสายหวานเนี่ยครบเลยนะฮะมะนาวบลูเบอรี่สตรอเบอรี่มะพร้าวเผือกทุเรียนวานิลาช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ช็อกโกแลตชิพด้วยราคาไม่แพงครับ1ลูก10
ครับ ครับ
บาท2ลูก15 บาทเท่านั้นขณะที่ลูกค้าบางคนเป็นลูกค้าที่ซื้อหลายครั้งครับเมื่อมาถึงที่ร้านไม่ต้องรอนานครับก็สามารถเลือกรสชาติที่ชอบได้เลยนะฮะส่วนลูกค้าหน้าใหม่เพิ่งจะมานะครับก็จะมาชิมหลายๆรสชาติครับอย่างละลูกในถ้วยเดียวกัน เพื่อจะลองรสชาติที่ตนเองเนี่ยชื่นชอบก่อนพอเลือกตักไอติมได้ลูกแล้วก็จะไปเติมท็อปปิ้งครับที่ทางร้านเนี่ยวางให้เลือกกว่า30 อย่างฮะชนิดว่าเติมได้ไม่อั้นนะถูกใจแบบไหนก็สามารถเลือกใส่ได้ตามสบายเลยครับทำให้ถูกใจสำหรับคนที่เป็นสายไอติมทุกเพศทุกวัยเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานผู้ใหญ่โดยเฉพาะเด็กๆร้านนี้เปิดร้านได้ประมาณอาทิตย์กว่าลูกค้าตอบรับดีครับขายได้วันละกว่า500ถ้วยสร้างรายได้ให้ทางเจ้าของร้านเนี่ยโอ้โหอย่างงดงามเลยครับ
ทางด้านคุณอับดุลบารีอาลีลาเตะนะฮะก็ได้บอกว่าฮาซิฟไอติมถังเนี่ยเริ่มต้นมาจากธุรกิจเริ่มแรกของแม่แล้วก็ของครอบครัวนะครับที่เห็นคุณแม่เนี่ยก็จะทำไอติมกะทิมีไอติมเผือกรวมมิตรทำเป็นประจำครับซึ่งตัวเองเนี่ยก็มาเจนที่2แล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะทำไอติมที่มีมากกว่ารสชาติเหล่านั้นครับก็เลยมองหาข้อมูลจากในเน็ต มีหลายไอติมนะฮะมีหลากหลายรสชาติที่ทำให้ ทำให้เป็นที่มาครับว่าเขาเนี่ยอยากจะทำไอติมที่มี 10 รสชาติขึ้นไป สรุปว่าเอาจริงๆครับเต็มที่ไปเลยฮะนี่ดูถังแต่ละถังเนี่ย 20 รสชาติเต็มร้านไปหมดเลยครับ
เยอะมาก
ปัจจุบันนี้ทำอยู่
อา
20 ถังครับแต่ละรสก็จะผลิตไม่เท่ากันนะครับบางรสเนี่ยก็จะหมดเร็วตั้งแต่เปิดร้านมานะฮะเรื่องของไอติมทุเรียนก็ทำมาแล้วด้วย 3 รอบนะครับช็อกโกแลตทำมาแล้ว 4 รอบ บางรสเนี่ยก็เริ่มทำเป็นครั้งที่ 2 เท่านั้นเองนะครับแล้วแต่ความนิยมของลูกค้าครับเพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาเนี่ยก็จะมาถามให้ชัดก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ยสายไหน
อืม
สายเปรี้ยว สายหวานสายนมนะฮะก็จะแนะนำเป็นวานิลานะครับช็อกโกแลตชิพวานิลาชิพโอริโอนะครับหรือว่าถ้าสายเปรี้ยวเนี่ยก็จะเป็นผลไม้ครับอย่างมะนาวบลูเบอรี่สตรอเบอรี่นะครับแต่ถ้าเป็นทุเรียนจ๋าเลยเนี่ยก็จะแนะนำทุเรียนเลยนะฮะ5ก้อนอย่าได้ปนกับอย่างอื่นครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยรสชาติจะผิดเพี้ยนไปนะฮะไม่ชัดเจนเดี๋ยวไอ้ทุเรียนเนี่ยจะไปปนกับรสชาติอื่น
อา ครับ ครับ มันจะไม่อร่อยไง
ครับลูกค้าหลายๆคนเนี่ยก็มักจะ คละกันไปหมดครับถ้าผู้ใหญ่มาเนี่ยก็จะสั่งเป็นแก้วนะฮะที่พากลับบ้านปิดฝาให้สนิทหรือว่าใส่เป็นถ้วยแล้วก็ท็อปปิ้งไปกินที่บ้านได้อีกด้วยครับหรือว่าถ้ามาเป็นครอบครัวเนี่ยอยากไปกินที่บ้านก็จะสั่งถึง2ถังใหญ่นะครับ2รสชาติก็พอที่จะพาไปกินที่ บ้านนะฮะส่วนเด็กๆเนี่ยก็จะซื้อลูกบ้าง2ลูกบ้างนะครับสำหรับลูกค้านะฮะที่อยากมาลิ้มลองไอติมที่แตกต่างแบบนี้นะฮะเข้มข้นชัดเจนทุกรสชาตินะครับก็สามารถไปชิมกันได้ครับที่ร้านฮาซีฟไอติมถังนะฮะก็อยู่ตรงเส้นผังเมือง4ตรงข้ามมินิบิ๊กซีเขตเทศบาลนครยะลาซ้ายมือไป5แยกผังเมือง4ขวามือไปทาง ปั๊มบนมาลายูบางกอกใกล้ๆนี่เองครับ